แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้มีญาติโยมเขามาหาหลวงปู่นะ
FC ปู โอ้เข้ามา
ครับ
หลวง
ถึงนี่เลย
ว่าหลวงปู่ก็ให้ไป88 38จริตหลวงปู่นะตั้งเห็นแล้ว มันออกจริงๆนะ
ครับ
แต่
มันโด
อ่า
ก็เข้ามาตลอดอยู่
โอ้ครับผม
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้หลวงปู่ให้ไป88กับ38
ทั้งปี
ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็เดินทางมาไกลนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะเดินทางมาไกลได้ยินข่าวนะครับจาก FC นะครับผมว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับบอกเลขแม่นมากเลยนะครับผม ครับ เข้ามาแล้ว10งวดหรือว่าเข้ามาตลอดนะครับ FC ครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมก็คืออันนี้คือศาลานะครับที่ปู่กำลังสร้างนะครับผมตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จหรอกครับ FC ครับผมครับก็นอนในนี่นะครับกุฏิเล็กๆนี่นะฮะ ครับผม เข้ามาแล้วตลอดนะครับสำหรับปู่ย่ามแดงนะครับ FC ครับอันนี้คือแรงไม้นะครับ FC ครับเข้ามาแล้ว10งวดนะฮะหรือว่าเข้ามาตลอดปู่บอกว่าเข้ามาตลอดแต่ที่เน้นๆเนี่ยคือ10งวดเนาะใช่ไหมอาจารย์แหละ
ใช่อะ
ครับ10งวดเนาะอันนี้ก็คือเป็น กุดแล้วครับผม
ยังบ่ทันมีหยังไม่เขาก็เริ่มตุบรูปอยู่นี่ผมว่ามันตูบผมว่ามันอันล่มอบลำไย
อบลำไย <laughs> โอ้ยอบลำไย
มาเบิ่งแล้วว่ากุดแล้ว
โอ้กุดนะครับผมคือ ไม่ งบประมาณยังไม่มีนะครับเนาะ
ยังบ่มีหยังเลย
ครับก็คือนี่เนี่ยอาจารย์ก็นอนอยู่อย่างนี้อยู่นะครับผม ครับ เข้ามาแล้ว10งวดนะครับปล่อยเป็นออกนะครับผม
ขอให้ปล่อย
ขอให้ปล่อยนะครับปล่อยเป็นออกนะครับสำหรับแนวทางปู่ย่ามแดงนะครับผม ครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม กับปู่ย่ามแดงนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับ
ราชการครับพระอาจารย์ครับ
กราบนมัสการค่ะปู่
ครับกราบนมัสการครับปู่
ครับ
สาธุ
ครับ
วันนี้มีใครมา
มี โอปอเบิกทรัพย์อาจารย์แหล่ค่ะปู่ได้ยินข่าวว่าปู่ให้เข้าตลอดเลยค่ะ
ครับผม
จัน
ครับ โอปอแล้วก็เบิกทรัพย์ครับปู่
โอปอแล้วก็เบิกทรัพย์
แม่นครับ
ครับผม มีสายบุญบอกว่าให้ตามปู่ให้หน่อยว่าปู่ให้แม่นนะครับก็เลย
เข้าตลอดเลย
มา
อ๋
ค่ะ
ถึงนี่เลยครับปู่ตามถึงวัดเลยครับปู่ครับ
อ
<laughs>
100 กิโล
อ๋อ
มาพ้อร้านต้ม ตำส้ม
อ่า
เขาว่าจะได้แนวทางเด็ดๆ แต่มารอยังอยู่นี่ พู้นปู่พู้น
ครับ ปู่ย่ามแดง
แม่น
ปู่ย่ามแดง
นี่แหละครับ เห็นชัดเจนเลยครับ ปู่ย่ามแดง
อันขอถามที่มาของย่ามแดงไหมคะปู่ คือได้ใส่ย่ามแดงค่ะ
ย่ามแดงมีญาติโยมเขาถวายมา
โอ้
หลวงปู่ก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่
ครับ
เขาถวายปู่
ใครเห็นหลวงปู่คือเห็นย่ามแดงด้วย
เห็นปู่ต้องเห็นย่ามแดง โอ้ ครับ
แต่ว่าปู่ไม่ใช่ว่าเล่นการเมืองนะ
ครับผม
ค่ะ
หลวงปู่กินข้าวทุกสี
ครับ
บิณฑบาตนะ
ครับ
บิณฑบาตนะ
ครับ
ญาติโยมทุกสีเขาทำบุญมากับหลวงปู่ แต่ว่าย่ามแดงคือเอกลักษณ์ของหลวงปู่
ครับ
เนี่ยใครก็บอกว่าปู่ย่ามแดง ปู่ย่ามแดง
ค่ะ
โอ้
นี่แหละ เหตุมาจากตรงนี้แหละ
ครับ ปกติจะเจอแต่ย่ามเหลืองเนาะ
แม่น
<laughs> ครับ
บ่สำคัญดอกครับอยู่หม่องนี้ แต่ว่าปู่สำคัญอยู่หม่องปู่เพิ่นนี่นะ
ให้เลขแม่น
จังใดผู้ใดมาค้นหาเห็น เฮาขนาดมา 100 กว่าโล มื้อนี้มาพ้อร้านตำส้มซื่อๆ เด้
ครับ
จังฮู้เรื่อง
ถือว่าเป็นบุญทางช่องเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ก็อยากขอความเมตตาจากปู่เนี่ยค่ะ เรื่องแนวทางฝาก
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้มีญาติโยมเขามาหาหลวงปู่นะ
โอ้ ครับ เขามาถึงนี่เลย
ว่าหลวงปู่ก็ให้ไป 88 38
ตุ๊ตุ๊
โอ้
ขอให้ได้บอก
เอาปู่ ถ้าเขาบอก เห็นชาวบ้านเขาลือกันว่าถ้าปู่บอก บอกเป็นออกว่าซั่น ให้คือออก
ให้เป็นออก
จริตหลวงปู่นะถ้าเห็นแล้วมันออกจริงๆนะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้หลวงปู่คิดว่าจะออก แต่ว่ามีความมั่นใจว่าจะออกนะ
ครับ
ครับผม
มีความมั่นใจว่าออกนะ แต่ว่าไม่ประมาท
ครับ
เข้าใจไหม
ค่ะ
ไม่ประมาท
ไม่ประมาท
แต่ว่าหลวงปู่เห็นเลขหกตัวเรียงกันเลยนะ
โอ้ รางวัลที่ 1 เลยครับปู่ โอ้
แต่บางครั้งเห็นเลขหกตัวอย่าไปคิดว่าจะเป็นเลขบนนะ บางครั้งเป็นเลขล่างก็ได้
ครับผม
ปู่เห็นที่ไหนคะ
อยู่ในนิมิตนะ
ในนิมิตนะฮะ
เลขหกตัวเลย
ค่ะ
ครับผม
หกตัว
หกตัว
บ่ซ้ำใดซ้ำหนึ่ง บ่ มันบ่ให้เด้
แต่ว่างวดนี้หลวงปู่ให้สามตัวนะ
ให้สามตัว
แต่ปู่ไม่ให้หมด
ครับ
ปู่ให้สามตัวพอ
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตถามนะครับ ปู่ ทางช่องก็มาเป็นครั้งแรกนะครับผม อยากจะทราบตัวเลขของปู่เนี่ยเข้ามากี่งวดแล้วครับปู่
ก็ดังมาดุ
ก็เข้ามาตลอดอยู่ บางครั้งก็พลาดอยู่งวดสองงวด
โอ้ ครับ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้หลวงปู่ให้ไป 88 กับ 38
สองหางแค่นั้น
สองหางแค่นั้น
โอ้
เลขปู่ไม่เยอะ
แต่ว่างวดนี้หลวงปู่ก็ให้สองหางเหมือนกัน
สองหางเหมือนกัน ครับ
แต่ว่าเลขตัวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าหลวงปู่กัน
ก็คือแยกออกมาอย่างนี้นะครับปู่
แยกออกมานิดหนึ่ง
ยายหลานตับสมตะกี้เป็นรถเข็นเนาะ เราว่าเราเป็นตูบเป็นหลานได้ก็ย้อนหลวงปู่เราว่า
อ
ว่า
หลวงปู่ย่ามแดง
ืม
หลวงปู่
เออ
ค่ะ
ย่ามแดง
แม่น
คือมีโชคมีลาภ
ปู่ไปบิณฑบาต
แม่น ถ้าหากว่าไปแวะกินข้าวเมื่อกี้ก็เลยบ่รู้เรื่อง
ไม่รู้ครับผม
ค่ะ
ดังมาโดนล่ะแต่ว่าหากบ่ทันมีผู้ใดมา
อ่า
เป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มานะคะปู่
เฮ็ด แม่น ทั้งช่องมาเฮ็ด
ครับ
วันนี้ก็ขอปังๆไง FC นะปู่
วันนั้นพระอาจารย์ไปซื้อของพอดี
ครับผม
ครับ
ค่ะ
พายย่ามแดงปะนี่แหละ
อ่า
อืม
เราก็เลยถามหวย
อืม เออ
อืม
แล้วบอกเขาซะ
ถูกจ้อย
88กับ 83
88กับ38
38
คือเคย
อืม
แม่น ตะกี้เป็นรถเข็นแล้วว่ะข่อยเป็นรถเข็นเลยตะกี้ปู่เพิ่นมาธุระ
อ่า
พายามแดงๆมาดอกแล้วว่ะ
อ่า
ไปหานี่ต่อไปถาม <laughs> ถามมึงเด้อแล้วว่ะ
ปู่ย่ามแดงวัดไหนนะครับเนาะโอ
แม่น แม่น
โอ้ตามหากว่าจะเจอค่ะวันนี้
้ครับผม ครับ
ค่ะ
ตามจนพบนะครับผมสำหรับปู่ย่ามแดงนะฮะ
ก็เป็นโอกาสดีทั้ง FC นำ
ครับ
ค่ะวัน
พระอาจารย์ก็ฝากบอกบุญด้วยนะ
ครับผม
นี่แหละกระต๊อบหลวงปู่นะ
ค่ะ
ตอนแรกผมมาเห็นว่ามันโรงอบลำไย
อืม
อันกระต๊อบหลวงปู่
นั่นแหละหลวงปู่
ปู่บ่ทันมีอันกุดบ่ค่ะ
ก็มีอยู่แต่มันไม่พอหลวงปู่ก็มาอยู่กระต๊อบนี่แหละ
คือหลังคาอะไรก็ยังไม่มีนะครับปู่
ยังไม่มี
ครับผม
ครับ
ค่ะหนูก็งงๆอยู่ทำไมมีหลังคา
ก็ฝาก FC ฝาก ผู้ใจบุญใจกุศลด้วย
ครับผม
ครับ
ค่ะ
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งก็ ดีนะ
อื
ครับผม
ม ซอย
พ่อได้มุ่งหลังคา
เพิ่นให้เป็นกุดเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วใครก็อยู่กับตูบ
ตัวนั้นก็เบอร์โทรของหลวงปู่นะ
อืม ครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครจะทำบุญก็โทรมาหาหลวงปู่ได้
ครับ
อ๋อได้ครับผมเดี๋ยวมีเบอร์โทร
ค่ะจะให้
เดี๋ยวมี
ให้
ปู่ให้เบอร์โทรด้วย
เบอร์โทรให้
ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เฮาก็เป็น
ถ้าเกิดใครมาเอาหวยนี้ก็อยู่หวยก็อยู่นั่นแหละ
ครับ
ปู่เขียนไว้แล้ว
ให้แล้ว
อืม เป็นนิมิตฝันเนาะปู่เนาะ
นิมิตฝัน
เป็นนิมิต
ครับ
ร้าน
ปู่เขียนให้แล้วค่ะท่านผู้ชม
เขาจะว่า ขอให้เพิ่นได้บอกว่าซั่น
ครับ
แม่นออกรถว่าซั่นแล้ววะ ก็สิคักเสียอยู่ตัวก็เลยได้นำพาพี่น้อง FC แฟนคลับ
แมนครับผม
มาเบิ่งตัวเลขกันครับพี่น้อง
ท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเบิ้งไห้คือออกค่ะ
ให้คือออกนะครับปู่ย่ามแดง
ปู่จะบ่เว้าดูปู่ว่าไห้คือออก
หลวงปู่เห็น232นะ
232เหรอครับปู่
ค่ะ
แล้วก็ให้32กับ82
ครับ
แล้ว79 69 59ล่ะคะปู่มายังไงคะ
79 69 59นะหลวงปู่เห็นอันผู้ชายเอา79นะทิ้งลงหลุม
79ทิ้งลงหลุม
ล่องหลุม
ลง
ผู้ใส่
หลุม
ล่องหลุมก็เป็นลางหมดเลยเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้ละแต่ว่าหลวงปู่มั่นใจ232เนี่ยล่ะ
อืม
อืมปู่มั่นใจ232พี่น้อง
32
32
82
82
ซื้อบนล่างเลย
ตัวเพิ่นมั่นใจพี่น้อง
ครับผม
ว่าแต่เพิ่นได้บอกมันออกรถแล้ววะ
ที่ปู่เห็น6ตัวนะคะปู่
หลวงปู่ไม่บอกดีกว่าเพราะมันไม่ทันอะไรหกตัวละ
โอ
โอ้้
ปู่ให้แค่นี้
ให้แค่นี้
ให้แค่232นะครับปู่
โอ้ค่ะ
232
เอาพิจารณา
ส่วนข้างล่างเป็นเบอร์โทรนะครับปู่
เบอร์โทรหลวงปู่ถ้าเกิด
ครับ
083
ใครจะทำบุญกับหลวงปู่ช่วยกุฏิหลวงปู่หรือว่าช่วยค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
ก็โทรมา
อืม ก็จะเป็น
คือทางวัดยังขาด หลายอย่างปัจจัยเนาะ
นี่แหละ ที่เห็นนั่นแหละ
ค่ะหลายอย่างค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรนะจ๊ะเด้อ 0832641582 0832641582 add ไลน์ได้บ่ค่ะปู่เบอร์นี้
ได้
add ไลน์ก็ได้เด้อค่ะ
ได้ก็ได้พี่น้องเบอร์นี้
พี่น้อง add ไลน์เข้ามาค่ะ
ครับปู่ย่ามแดงนะครับ
0832641582 ครับพี่น้อง
ปู่ย่ามแดง
ปูยามแดง
ปู่ย่ามแดงนะครับ เข้ามาทุกงวดนะครับ FC ครับผม
เข้าตลอด
เข้าตลอดนะฮะ
ถ้าเห็นปู่ย่ามแดงแปลว่าถ้าเห็นย่ามแดงที่ไหนแปลว่าให้ปู่เนี่ยแหละ
เลข
ครับผม
<laughs>
สมมติเดินธุดงค์อย่างนี้สะพายย่ามแดงนี่ใช่เลยใช่ไหมครับปู่
ค่ะ
ใช่
ที่มาคือว่าโยมมาถวายปู่ก็เลยต้องใส่
ต้องใส่ใช่
ครับ
<laughs>
ไม่ใช่ว่าปู่เขาก็ศรัทธาทุกคนนั่นแหละ
ครับผม
แต่ว่าย่ามแดงนี้ญาติโยมเขามาถวาย
โอ้ก็เลยต้องได้ใช้นะครับปู่
มันเป็นเอกลักษณ์หลวงปู่
เป็นเอกลักษณ์หลวงปู่ได้พี่น้อง
เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ไปแล้วนะครับ
อืม
ครับผม
ตัวเลขและแนวทางของหลวงปู่ครับพี่น้องมี 2 3 2 3 2 8 2ตัวเด่นๆครับพี่น้องตัวรองมี7
เอาแคปหน้าจอไว้เนาะ
9 6 9 5 9วงเล็บไปอย่างดีครับพี่น้อง
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่นะครับ ปู่ย่ามแดงเรานะครับ ผมตามจนเจอนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะตามถึงที่นะครับ ผม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะFC ที่บอกแนวทางมานะครับ ผมแล้วก็ขอขอบคุณหลวงปู่นะครับ ที่ บอกแนวทางฝากต้อนพ่อแม่พี่น้อง FC ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมถ้าเกิดชอบแนวทางของปู่ย่ามแดงก็สามารถ หยิบฉวยลอตเตอรี่ได้นะครับ ผมถ้าขัดก็ผ่านไม่ชอบก็ผ่านนะครับ FC ครับครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ